แฟนคลับเทพเบ็นซ์นะฮะ วันนี้เทพเบ็นซ์จะมารีวิวสินค้าสาย นักปั่น เจ้าสำอางนะฮะ นักปั่นผู้ชายที่สำอางนะฮะ กลัวเรื่องแดด หรือไม่ก็สายนักปั่น นางฟ้านักปั่นนะฮะ ที่ต้องการกลัวเรื่อง UV นะฮะ เราก็จะมี Clean Skin นะฮะ เป็น sun spray นะฮะ ตัวนี้ product ตัวนี้นะฮะ เพิ่งมาจัดจำหน่ายนะฮะ ผ่านอย.ฮะ สูตรมาจากเกาหลีนะฮะ ผลิตในไทย ผ่านอย.เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะ FPS 50 บวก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 นะฮะ บวกไป 3 ตัวนะฮะ ข้อดีของมันนะฮะ คือมันเป็นสเปรย์ที่ กันน้ำนะฮะ กัน UV นะฮะ ข้อดีของมันนะฮะ เราฉีดแค่เนี้ย มันก็กันแล้ว แล้วก็ที่สำคัญคือมันไม่ระคายเคือง แล้วมันแห้งหายไปกับหน้าเลย คือไม่ต้องมานั่งถูเช็ด แล้วก็ที่สำคัญข้อดีอีกอย่างหนึ่งของนักปั่นก็คือจะมีเรื่องการแว่นตานะฮะ คือแว่นตาจะมีเลนส์ตัวเนี้ย มันจะไม่มีปัญหากับเลนส์นะฮะ ถ้าเกิดเป็นครีมหรือว่าเป็นสเปรย์บางตัวฮะ เวลาโดนเลนส์เข้าไปแล้วเนี่ยมันทำร้ายเลนส์ทำร้ายเรื่องของฟิล์มของเลนส์นะฮะ เนื่องจากพวกนั้นจะมีสารประหลอดนะฮะ แต่ว่า แล้วก็ที่กันน้ำเสร็จนะฮะ ฉีดเสร็จดูนะฮะ แค่นี้ก็กัน UV แล้วที่สำคัญ นี่ฉีดเข้าเสื้อ ก็ไม่มีปัญหานะฮะ บางยี่ห้อพอโดนเสื้อผ้าเนี่ยทิ้งคราบทำให้เป็นผ้าคราบเหลืองนะฮะ ตัวนี้ถือว่าเป็นสินค้าที่ดีตัวหนึ่งนะครับ ตอนนี้ที่มีวางจัดจำหน่ายนะครับ ก็ที่ iBike นะครับ iBike Shop ตรงพุทธมณฑลสาย 2 ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดสนใจยังไงติดต่อหาไม่ได้ก็ติดต่อผ่านเบนซ์เดี๋ยวเบนซ์ช่วยประสานงานให้แล้วกันนะครับ ก็ฝากน้องใหม่นะกันจากเกาหลีนะฮะ สูตรเกาหลีฮะเกาหลีงี้ ดีเจโซดาออกไม่เกี่ยว โอเค ก็ยังไงฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ